ปกติเราเล่นโทรศัพท์ไหม
เล่น
เรามีโทรศัพท์ใช้ไหม
ไม่
ไม่เลยเหรอ
ครับ เล่นเลย
แน่ใจว่าเกิดปีมะโรงจริงๆ
จริงครับ
เกิด พ.ศ. 19
ครับ
วันที่
11
11 เดือน
กรกฎา
กรกฎากรกฎคือเป็นเทพเจ้าแห่งเบื้องบนครับผม เบื้องสวรรค์เบื้องบน เมียคนที่ผ่านไป เมียคนที่เลิกลาไปไม่ใช่เมียคนแรกครับผม
แม่นครับ
ผมเป็นหมอดู คู่กับหมอเดา
ก็เป็นคนแรกก็ลูกตายไป
เออ ใช่
ทำบุญวันพรุ่งนี้ไง
เหรอครับผม โอ้
บ้านแม่เขา
นะครับ นะฮะ อันนี้เนี่ยคือผมมาเจอนี่นะ คุณหมอชัยโยหรือพี่โอมนี่นะ เนี่ย ขายนมเฮาก็จะชื่อคำว่าพี่โอม แต่ว่าถ้าขายยานวด ขายนวดตามงานแข่งเรือก็จะเรียกว่าคุณหมอชัยโยนะครับ ก็ได้สองสิ่งนะครับ อันนี้ก็คือจะบอกว่านะครับ คุณหมอชัยโยหรือพี่โอมเนี่ยมาเจอคนที่เกิดปีเดียวกับจาพนม
ครับ
นะฮะ เป็นลูกครึ่งลูกพี่ลูกน้องกับโอมพนม นี่ชื่อโอมพนมนะ
ครับ
นะฮะ เป็นพี่ชายของจาพนม
ครับ
นะฮะ ต่างมารดานะ
ครับ
ต่างมารดา พี่ชายต่างมารดา
ต่างแม่
ต่างแม่ เป็นต่างแม่
พ่อเดียวกัน
ต่างแม่
ครับ
คนละป้อ คนละป้อ
อ๋อ
ก็อย่างเจ้ากับอ้ายนี่กะ อันนี้อ้าย อันนี้เจ้า คนละพ่อละแม่กัน ครับ แต่นับถือกันเป็นปี้เป็นน้องกันได้ที่นะ แต่นี่ถ้าเวลาถ้าเมากินเหล้าด้วยกันนี่ฮะจะเป็นเปื้อนแล้วล่ะ เปื้อนกันนี่เนาะ เฮานี่เนาะ <laughs> เนาะ ไปนั่งกินเหล้ากับพ่อตาว่ะ กินไปกินมา เจ้าเป็นไผวะ ตะกี้นั่งกินอยู่กับลูกเขยแต่
อยู่นครพนม
ลูกเขยหายไปไหนวะ นะ
อยู่นครพนม
อยู่บ้านทุ่งขาม ตำบลชัยสถาน อำเภอเมืองนี่แหละ
อ๋อ
แต่เป็นคนพิโลก
อ๋อ
นะฮะ เป็นคนพิษณุโลกนะฮะ แต่ก็มาหลายๆ ที่ก็เป็นคนอยู่ทุกที่ มาที่นี่ก็เป็นคนอยู่ที่นี่นะฮะ <laughs> อู้กันม่วนๆ นะครับ ถ้าเจอ